ยังไม่ต้องปรุงชิมดูก่อน ต้นจำปีต้นใหญ่เลยค่ะ เก็บดอกจำปีของโรงพยาบาลมาให้ศาลตายายค่ะ ศาลตายายที่โรงพยาบาลวันนี้วันพระนะคะ เอามาให้ศาลตายาย วางไว้ที่นี่แล้วกันสวัสดีค่ะ วันนี้ยังอยู่โรงพยาบาลเหมือนเดิม มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดค่ะ กินน้ำเย็นๆก่อน ชื่นใจ ได้ยังคะป้า นี่ได้แล้ว ก๋วยเตี๋ยวกินที่ร้านอร่อยกว่ากินซื้อไปกินนะคะ อุ้ยร้อน แรงวันเยอะค่ะ จ้ะ เดี๋ยวไปเอาผักมันค่ะ ป้าเอาผักมาให้ ฝนตกลงมาแมลงวันเยอะ เมืองเกษตรใช่ไหมป้าเขาเอาขี้ไก่มาลงใช่ไหมคะ เห็นเขาว่า ตอนแรกยังไม่มีเลยวันนั้นหนูมา
โรงพยาบาลนะ
ค่ะ
โรงพยาบาลก่อนเลย
เหงาเนาะ เหงาแบบว่า นึกว่าจะได้กลับแล้วก็ไม่ได้กลับ
ยังอยู่ยังอยู่
จ๊ะ
แต่ยังอยู่
อยู่ ก็เมื่อวานนะชักเกร็งวันนี้ก็ไม่ดีหมอเขาสั่งเจาะเลือด แล้วก็ ฉี่ก็ไม่ออกเขาจะตรวจฉี่ก็ฉี่ไม่ออก จ้ะไม่รู้ยังไงเลยป่ะ เมื่อกี้หมอถามหนูบอกแล้วแต่หมอจะรักษาเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเอากลับบ้านหนูก็ดูไม่ได้หรอกสภาพเขาเป็นแบบเนี้ย
ไปได้ก็กลับมาอีกเนาะ
ใช่วันนั้นไปไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ
ไม่เห็นเนี่ยดีแล้ว
เมื่อกี้หนูถามเรื่องสิทธิประกันสังคมก็ เขาใช้ประกันสังคมเนาะแต่เราอยู่โรงพยาบาลเนี่ย เขาก็ว่า ไม่เป็นถามพยาบาลพยาบาลบอกว่าไม่เป็นไรพอครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงอ่ะเขาก็จะแจ้งโรงพยาบาลเอกชน พอโรงพยาบาลเอกชนว่าให้อยู่ต่อก็ใช้สิทธิ์ต่อไปเรื่อยๆ คนขนาดนี้แล้วจะให้กลับบ้านยังไงเนาะ ขนาดอยู่โรงพยาบาลพยาบาลยังแบบโอ้ เมื่อวานมาปลอบใจหนูบอกทำใจนะญาติ
อืม
ญาติยังทำใจไม่ได้ใช่ไหมบอกว่าฉันทำใจอะไรแต่ว่าเห็นเขาทรมานแล้วฉันก็จะเป็นลมบอกเนี้ย ต้องรีบกินนะป้าเนี่ยแมงวันเยอะกว่าข้างบนนะ
อืมเงียบฟัง
พอไม่มีอาหารก็ไม่มาเนาะ
วันคนไม่มามันก็เงียบกิ๊บ
เส้นเล็กเป็ด ยังไม่ต้องปรุงชิมดูก่อน ป้าทำอร่อยอยู่แล้ววันนี้ให้ป้าลวกเส้นนิ่มๆค่ะ อืม ไม่ปรุงดีกว่าวันนี้ เพราะว่า ท้องไม่ค่อยดี กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้ว ซื้อผัดกระเพรากับข้าวเปล่าไว้กินตอนเย็นค่ะเดี๋ยวร้านจะปิดตอน ตอน บ่ายสองก็ปิดแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่มีอะไรกินตอนเย็น เราพาเดินไปดู โรงพยาบาลหนองใหญ่ตอนกลางวันวันนี้วันอาทิตย์นะคะคนน้อย เดี๋ยวพาไปดูดอกไม้ ดอกไม้ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวดูข้างบนนะคะ เหมือนต้นตะแบกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ใช่ค่ะ ต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ดูนะคะที่พื้นอะ ดอกสีม่วงเต็ม ดอกสวยค่ะ ถ้าใครรู้จักว่าต้นอะไรช่วยบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะใบเขาเป็นเล็กๆมัน ลมเย็นสบายดีค่ะ ไปดูลูกมะม่วงของโรงพยาบาล อืม ดกนะคะ จิ้มพริกเกลือคงอร่อยนะคะเนี่ย เราจะเดินไปข้างหลังนะคะ พาไปดู ดอกชงโค แต่ตอนเนี้ย ไม่เดินไปทางนี้นะคะ ร้อน เดี๋ยวเดินเข้าไปในสวนต้นไม้ ข้างๆโรงพยาบาลนะคะ ดอกปีบ ดอกปีบร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ วันนี้พ่อบ้านนอนโรงพยาบาลได้ ตั้งแต่วันที่เจ็ดก็ สิบกว่าวันนะคะ สิบสี่วันแล้วมั้ง เดี๋ยวเดินลัดไปทางนี้เลยดีกว่า ตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ อืม สวยไหมคะ ย้อนแสง ดอกเยอะเลย นู่น ดอกเต็มต้นเลย หลังโรงพยาบาล ตอนแรกว่าจะพาเดินไปทางนู้นนะคะ แต่พอดีอยู่ตรง ห้องเก็บศพ มีคนมารับศพ ลัดไปทางนี้แล้วกันค่ะ โรงพยาบาลกำลังจะทำก่อสร้างอะไรไม่รู้ ถึงแล้ว เมื่อคืนโดนแมวขโมยกับข้าวค่ะ เอาปลาทูกับปลานิลทอดใส่กล่องไว้ เอาไปทั้งกล่องเลย เหลือไว้แต่ข้าวเหนียวกับน้ำพริก ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหมูในอวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ